สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสูตรคำนวณเดินล่างของเรานะคะแนวทางในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2564 นะคะท่านผู้ชมจากทางเราจะทำการคำนวณหาเลขเด่นเดินล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเรามาดูกันนะคะว่าการคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลัก10บนนะคะบวกหลักร้อยครั้งที่3บวกหลัก10ครั้งที่3นะคะบวก1คงที่นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะหลัก10บนนะคะเลข7 7บวก3นะคะได้10 10บวก7นะคะ17 17ได้เลขเด่น7นะคะ7บวก1คงที่นะคะได้8จะสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก38จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข7และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ38เพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะท่านผู้ชมเลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก38เรามารับชมกันต่อนะคะหลัก10บนนะคะเลข7 7บวก2นะคะได้9 9บวก9นะคะ18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1คงที่นะคะได้9จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก95สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ95เพราะฉะนั้นในงวดนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างเข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะเลข9ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่างรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออกมาแล้ว95นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลัก10บนนะคะเลข3 3บวก7นะคะได้10 10บวก5นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก1คงที่นะคะได้6จะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก57จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ57เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลัก10ล่าง รางวัลเลขท้าย2ตัวออกมาแล้ว57นะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลัก10บนนะคะเลข6 6บวก8นะคะ14 14บวก4 18 18ได้เลขเด่น8นะคะ8บวก1คงที่นะคะได้9จากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก82สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นเดินล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8และเลข9ผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดถัดมานะคะออก82เพราะฉะนั้นสำหรับตัวเลขเด่นการคำนวณเดินล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข8นะคะ เลข8ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลัก10ล่าง รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก82นะคะท่านผู้ชม82นี้คืองวดประจำวันที่1ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่16ธันวาคมพศ2564นี้นะคะท่านผู้ชมการคำนวณของเรานะคะสูตรคำนวณล่างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลัก10บนนะคะเลข5 5บวก4นะคะได้9 9บวก8นะคะ17 17ได้เลขเด่น7นะคะท่านผู้ชม7บวก1คงที่นะคะได้8จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรล่างของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7และเลข8นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นเดินล่างในงวดประจำวันที่16ธันวาคมนี้ในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7และเลข8นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ